สาธุมะยัง ภันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐังคะสมนาคตัง อุโบสถัง ยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐังคะสมนาคตัง อุโบสถัง ยาจามะ ตาติยัมปิมะยัง ภันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐังคะสมนาคตัง อุโบสถัง ยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ สาธุ สังฆังสรณังคัจฉามิ สาธุอามะภันเต ศีลข้อที่หนึ่ง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ลูกขอน้อมสมาทาน ซึ่งสิกขาบทคือเว้นจากการฆ่าสัตว์ทุกชนิดด้วยตนเองและไม่ใช้ให้ผู้อื่นฆ่า ศีลข้อที่สอง อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ลูกทั้งหลายขอน้อมสมาทาน ซึ่งสิกขาบทคือเว้นจากการลักทรัพย์ของผู้อื่นด้วยตนเองและไม่ใช้ให้ผู้อื่นลักขโมย ศีลข้อที่สามอพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ลูกทั้งหลายขอน้อมสมาทาน ซึ่งสิกขาบทคือเว้นจากการ ศีลข้อที่สี่ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ลูกทั้งหลายขอน้อมสมาทานซึ่งสิกขาบทคือเว้นจากการพูดโกหกพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อเหลวไหล ศีลข้อที่ห้าสุราเมรยมัชฌปมาตทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ลูกทั้งหลาย ขอน้อมสมาทาน ซึ่งสิกขาบท คือเว้นจากการ ดื่มกินสุรา และเมรัยตลอดทั้งสิ่งเสพติดให้โทษทุกชนิด ศีลข้อที่หก วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ลูกทั้งหลายขอน้อมสมาทานซึ่งสิกขาบท คือเว้นจากการบริโภคอาหารในเวลาวิกาล ตั้งแต่เที่ยงของวันนี้ถึงรุ่งอรุณของวันใหม่ศีลข้อที่เจ็ด นัจจคีตวาทิตา วิสูกทัศนามาลาคันทวิเลปะนะธารณะมันธนะวิภูสนาฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ทั้งหลายขอน้อมสมาทานซึ่งสิกขาบท คือเว้นจากการพูดฟังฟ้อนรำขับร้องและประโคมเครื่องดนตรีต่างๆดูการละเล่นที่เป็นข้าศึกต่อกุศล และทัดทรงสวมใส่เครื่องประดับดอกไม้ของหอมและเครื่องทาเครื่องย้อมผัดผิวให้งามต่างๆศีลข้อที่แปดอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ลูกทั้งหลายขอน้อมสมาทานซึ่งสิกขาบท คือเว้นจากการ บนที่นอนสูงและที่นอนใหญ่ภายในใส่นุ่นและสำลี สรุปศีลอุโบสถ อิมัง อัฏฐัง ขะสมนาคตัง พุทธปัญญตัง อุโบสถัง อิมันจะ รัตติง อิมันจะ ทิวสัง สัมมาเทวะ อภิลักขิตุง สมาธิยามิ ลูกทั้งหลาย ขอน้อมสมาทาน ซึ่งพระอุโบสถ ที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงบัญญัติไว้แล้ว แต่งตั้งไว้แล้ว มี8ประการ ดังได้น้อมสมาทานมา เมื่อสักครู่นี้ เพื่อจะน้อมรักษาไว้ให้ดี ไม่ให้ขาดไม่ให้ทำลาย ตลอดวันหนึ่งคืนหนึ่ง ถึงรุ่งพรุ่งนี้เช้า เพื่อน้อมทูลเกล้าถวาย ให้เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา <coughs> สังฆบูชา ปฏิบัติบูชา บูชาคุณบิดามารดา คุณครูบาและอาจารย์ ตลอดผู้มีพระคุณทั้งหลาย ด้วยเดชอานุภาพแห่งบุญนี้ ขอจงเป็นอุปนิสัย เป็นปัจจัยหนุนนำ ตามทรง ให้ลูกทั้งหลาย ได้พ้นทุกข์ ถึงสุขอันไพบูลย์ คือสวรรค์พรหมนิพพาน ในภพชาติปัจจุบันนี้ ด้วยเดชอานุภาพ แห่งบุญนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ กราบเคารพองค์อุโบสถศีล3ครั้งพร้อมกัน กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม สาธุ อาบน้ำจิตวิญญาณแล้วนะคะ ทุกคนได้อาบน้ำแล้วสะอาดสะองแล้วค่ะ ทีนี้ก็เข้าเฝ้ากล่าวสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยขอโมทนาสาธุการลูกทุกคนวันนี้วันพระ15ค่ำตรงกับวันที่ 19 ธันวาคม พ.ศ. 64